ง่ายหรอก นะครับ มันเป็นประมาณว่า ท่าเต้น นะครับ ยังมีลิขสิทธิ์อยู่ ยังไม่นำออกท่าเต้น เพลงได้ ท่าเต้นบ่ได้ เห็นบ่ บ่คือของพี่ไม้เขาดิ ของพี่ไม้เรานี่ได้ นะครับ อย่างนี้ได้ทั้งวันกับทั้งวัน เอาละไม่ต้องสัญจรเพลงแล้วก็แล้วกันอยากดูท่าเต้นก็ดูพี่ไมเคิลเรานี่ I am ไมเคิล โซอินซับเชนซับคอน โซซับคอนอินติ๊กต็อกอ่าออนติ๊กต็อกอ่า ซัพพอร์ตจังโก้ สวัสดีครับสวัสดี